สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับผมมื้อนี้เรามาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิป ประจำวันที่หนึ่งครับมื้อหวยออกพี่น้อง กะผู้ใด ได้ตัวเด็ดๆกะคอมเมนต์มาบอก เอฟ แอดมินบ้านนอกนะครับ มื้อนี้เขาจะพูดถึงรางวัลอีหลาครับอีรางวัลอีหลาคือรางวัลที่แบบว่าตรงปกที่สุด แต่ผมยังว่าขาดรางวัลอยู่รางวัลหนึ่งอ่า ที่หัวข้อหนึ่งที่บอกว่า อย่ามาประโยชน์จังสิพี่น้องผมผมคิดว่ารางวัลนี้คือตรงปกที่สุด และแสดงความยินดีกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างคือว่าตรงปกครับ ก็คือน้องชอบช่วยเหลือสังคมชอบน้องชอบอ่า ซอยอ่าบริจาคนั่นบริจาคนี่แล้วล่าสุดที่ปีที่แล้วเขาจะเห็น น้องทำบุญกฐินระดมระดมทุน อ่าหาทุน ซื้อเตียงให้คนพิการแล้วก็ซื้อแพมเพิร์สให้พวกอ่าผู้สูงอายุคือเพิ่นช่วยเหลือตัวเองบ่ได้พวกสูงอายุ ผู้ป่วยที่ติดเตียงตาม ตำบลบ้านหนองยูนะครับนี่คือ รางวัลอัน ทรงเกียรติที่น้องควรจะได้รับและก็ตรงปกที่สุด และก็ขอแสดงความยินดีกับคนเก่งคน อ่าดีความดีของอีหลาอุ๋งอิ๋ง รางวัลนี้ผมว่าตรงปกอีกรูปมันก็คือน้อง ตุ๊กตาน้องก็มีจิตอาสาที่ เอฟ ซี ให้มาน้องก็เอาไปประมูลเอาไปประมูลแล้วเอาเงินไป บริจาค โรงเรียนพิเศษหลายๆที่ตามต่างๆที่ที่เราเห็นน้องซอยเหลือสาธารณประโยชน์ เป็นคุณประโยชน์ของแผ่นดิน อันนี้คือตรงปกและอันหนึ่งผมอยากจะนำเสนอก็คือ น่าจะมีแล้วเยาวชน ต้นแบบครับผมความคิดผมนะอ่า อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะพี่น้องผมว่าน้องชนะจะได้รับนี่นำอีกรางวัลหนึ่งพี่น้องก็คือ เยาวชนต้นแบบ เพราะว่าน้องเป็นเยาวชนที่ต้นแบบแนวใดมาที่ ต้นแบบคือน้อง ดังแล้ว น้องกินอยู่คือเก่าน้องใส่ชีวิตแบบเก่าน้องแต่งโต ทับแต่งตัวแบบธรรมดานี่คือเยาวชนต้นแบบ ให้ความเคารพหลายๆคลิปน้องจะให้ความเคารพคนเฒ่าคนแก่เสมอผู้สูงอายุต่างๆน้องใส่ความเคารพแบบที่สุด แล้วการ น้อยนักน้อยหนา คนเด็กน้อยซ้ำนี่ใส่ความเคารพผู้สูงอายุพี่น้อง แต่อุ๋งอิ๋งนี่ ตามที่เห็นว่าเห็นน้องคนเดียวเนาะที่ ไปหาพระ บ่ยืนเทียบพระได้พี่น้องน้องจะนั่งลง นั่งลงให้พระยืนแต่บางคนบ่มีครับอาจจะยืนเทียบพระน้องนี่เห็นปุ๊บน้องนั่งปั๊บ นี่คือความ อ่า อีกความดีเท่านึงของน้องที่น่าเยาวชนน่าจะเป็นอย่างอย่างก็คือ บ่เที่ยว บ่เที่ยวกตัญญูพร้อมกตัญญู นี่กตัญญูเลยพี่น้องน้องก็กตัญญูหาเงินซอยพ่อซอยแม่ให้สุวรรณ พ่อแม่บอกน้องเชื่อฟังเบิดนี่ครับเยาวชนต้นแบบ น่าจะได้อีกรางวัลหนึ่งผมความคิดผมแต่ว่า เอาละรางวัลนี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้องสำหรับอีหลางอิงเฮา ปีหน้าผมคิดว่า ต้นแบบมีแน่นอนครับรางวัลต้นแบบ คือมันเป็นการแต่งตัวต่างๆเป็นกุลสตรีแบบน้องสมัคร มักใส่อ่าผ้าถุงมักใส่ผ้าถุงแบบแต่งตัวแบบสคน เรียบๆสมัยคนไทยสมัยก่อนพี่น้องน้องมักใส่จังซั่น แล้วงานมื้อบ้านน้องมื้อนี้น้องก็ใส่ชุด เก่าสไตล์แบบน่ารักน่ารัก สันผู้สันผู้หญิงบางคนสันเด็กน้อยบางคนปานนี้ผมว่าใส่แบบ สูทชาติ ว่าว่าแวบแล้วแต่น้องครับน้องบ่มีเลยอุ๋งอิ๋งน้องเป็นเด็กที่น่ารัก การแต่งตัวน้องกับ น่ารักครับอุ๋งอิ๋ง รางวัลนี้ ตรงปกมากครับน้อง รางวัลนี้ตรงปกมากอ่าผมก็เอาภาพมาจากเด็กเอาข่าวมาจากช่อง บาวโจดีไซน์นะครับก็ขออนุญาต นำภาพของ ช่องบะจะบาวโจดีไซน์ที่เพิ่นเล่าข่าวมาผมก็เอาข่าวจากช่องนั้นมาเล่าให้พี่น้องฟังอีกทีนึงว่า รางวัลอันทรงค่าคุณค่าที่ตรงปกที่สุดก็คือรางวัลนี่แหละครับ เนื้อหารางวัลไผบ่ทันได้เบิ่งก็ไปอ่านก็ไปอ่านในตัวรางวัลน้องมอบวันที่มอบวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่แหละครับ แฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่สนับสนุนน้องกับปลื้มใจ ที่สนับสนุนคนบ่ผิดสนับสนุนคนถูกสนับสนุนคน ถูกต้องซอยเฮ็ดบุญนี่แหละครับ เอฟ ซี ถึงหักถึงหอมกับพ่อน้องเป็นเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็อีกคำหนึ่งที่ ช่องพอการใช้เพิ่นถามน้องว่าที่บอกว่าน้องดังแล้วน้องเป็นจังไดน้อง รู้สึกจังไดว่าเจ้าของดังบ่ มีคำหนึ่งที่น้องบอกว่า น้องบ่หารบ่หารที่จะ สู้เจ้าของขึ้น ดังกว่านั้นดอกน้องว่าน้องก็เฮ็ดโตคือเก่านี่ครับความ น่ารักของอุ๋งอิ๋งความที่ อ่าฮู้เจ้าของมาแต่ไสแล้วก็ ถึงจะดังส่ำใดก็บ่บ่ยกโตน้องว่าบ่ยกโตขึ้นสูงกว่านั้นดอกน้องว่า นี่แหละทำให้ เอฟ ซี ปลื้ม เอฟ ซี ดีใจ เอฟ ซี ฮัก เอฟ ซี หอมก็เพราะแนวนี่แหละพี่น้องบางคนนี่สำเนียงบางคนนะ บางปานนี้พุ่นน่ะเข้าใกล้บ่ได้ดอกผมว่าสำหรับอุ๋งอิ๋ง น้องให้ความสำคัญเสมอ แล้วก็คลิปที่ที่เห็นอยู่บ้านที่พ่อกระเทยเห็น เห็นสองพ่อลูกเพิ่นขับตากแดดรถมาน้องให้ น้องก็ยัง ให้การต้อนรับแบบ ไปหาข้าวหาน้ำให้กินเลย นี่ครับน้องเป็นคนน่ารักสิอุ๋งอิ๋ง จะเห็นจากคลิปพอการใช้ ผมเบิ่งแล้วโอ้น้องนี่ สอบซอยเหลือคนที่ลำบาก เพิ่นขี่รถซาเล้งมา สองคนพ่อลูกเลยตากแดดมา แล้วก็ลูกอยากเห็นก็เลยแวะมาฝากน้องเห็นแบบ น้องเราก็ตากแดดแล้วก็ดำแน่น้องก็คิดที่โตแล้วก็ แต่งข้าวให้ให้ความสำคัญแต่งข้าวให้ แล้วก็ห่อข้าวให้พร้อมพี่น้อง นี่แหละ ความเป็นความใจดีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของอีหล่าของเองเฮา มันเป็นความน่ารักเป็นความที่บ่ต้องปรุงแต่งเป็นคนที่เป็นคนแบบอยู่ในจิตใจอยู่แล้วอยากช่วยเหลือคนที่ลำบากอยากช่วยเหลือคนที่ อ่า ด้อยก็ด้อยกว่าที่น้องเคยลำบากมาแล้วน้องฮู้คุณค่าแล้วน้องก็เลยอยากซอยซอยเท่าเอาข้าวให้กิน ฉันบางคนดังมานั่นบ่ต้องบ่บ่เคยตักข้าวให้น่าจะให้คนอื่นมาตักแต่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่มีครับ ก็คลิปนี้ก็มาแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งที่ได้รับรางวัลครับ รางวัลที่ตรงปกและทรงคุณค่า ครับผม คลิปนี้อย่าลืมนะครับเด้อฝากส่องบ้านนอกออนชอนกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ อาจจะว่าบ่ อ่า บ่บ่ราบรื่นมาได้ก็ขออภัยนะครับเด้อก็ฝากติดตามนำแน่สวัสดีครับ